วิชาเสริมศักยภาพคณิตศาสตร์ ค33205 เรื่องแบบทดสอบระดับชาติ ลำดับและอนุกรม คาบเรียนนี้นะครับก็จะเป็นคาบเรียนที่ 8 เนื้อหาภายในคาบเรียนนี้นะครับก็จะเป็นโจทย์ O-NET ที่เกี่ยวข้องกับลำดับเรขาคณิตที่มีการประยุกต์เพิ่มมากขึ้นนะครับ โจทย์ข้อนี้นะครับจะเป็นการวัดความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องลำดับเรขาคณิต โดยใช้โจทย์ปัญหานะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้เนี่ยก็ควรที่จะอ่านโจทย์ดูก่อนสัก2รอบ เสร็จแล้วก็มาดูกันว่าสิ่งที่เราเข้าใจเนี่ยเราเข้าใจตรงกันไหม จากโจทย์นะครับเขาบอกว่ามีน้ำอยู่ 100 ลิตร จากนั้นทำการตักน้ำออกนะครับ ครั้งละ 10% ของน้ำที่มีอยู่ ตัวอย่างเช่น ครั้งแรกก็ตักออก 10% ของ 100 ครั้งที่ 2 ก็จะตักออกอีก 10% ของน้ำที่เหลือในครั้งแรก ครั้งที่ 3 ก็จะตักออก 10% ของน้ำที่เหลือในครั้งที่ 2 มันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ไปเรื่อยๆ ถึงตรงนี้นักเรียนเข้าใจตรงกันไหมครับว่า ถึงแม้ว่าเราจะทำการตักน้ำออก 10% เหมือนเหมือนกัน แต่ปริมาตรน้ำที่ถูกตักออกไปนั้น มันจะไม่เท่ากัน เหตุผลเป็นเพราะว่าทุกครั้งที่เราตักน้ำออก น้ำมันก็จะเหลือน้อยลง น้อยลง น้อยลง ถูกไหมครับ และ 10% ของน้ำที่เหลือน้อยลง น้อยลง น้อยลงนั้น มันก็ต้องมีค่าน้อยลงไปเรื่อยๆ ตามกันไป ต่อไปมาดูคำถามกันนะครับ เขาบอกว่าให้ FT เนี่ยแทนปริมาณน้ำที่เหลืออยู่ในถัง เมื่อตักน้ำออกไป T ครั้ง ถามว่าข้อใดถูกต้อง ก่อนอื่นเลยนะครับ สังเกตไหมครับว่าสิ่งที่โจทย์ถามกับข้อมูลที่โจทย์ให้เนี่ยมันไม่เหมือนกันซะทีเดียว ตัวโจทย์เนี่ยพูดถึงการตักน้ำแต่คำถามพูดถึงน้ำที่เหลือ เพราะฉะนั้นให้มาดูแผนผังตรงนี้ก่อนนะครับ เรากำหนดให้ปริมาตรของน้ำเนี่ยคิดเป็น 100% นะครับ ไม่ว่าจะเหลือมากเหลือน้อยแค่ไหนก็ตาม จากนั้นนะครับเขาบอกว่าทำการตักออก 10% ใช่ไหม หมายความว่าปริมาตรน้ำนะครับที่หายไปที่ตักออกไปเนี่ยก็จะคิดเป็น 0.1 ของน้ำที่มีอยู่ หมายความว่าถ้าเกิดคุณตัก 2 ครั้ง มันก็จะคูณ 0.1 2 ตัว ถ้าคุณตักออก 5 ครั้ง มันก็จะคูณ 0.1 จำนวน 5 ตัวนะครับ นี่คือปริมาตรน้ำที่หายไป แต่ว่าตัวคำถามเนี่ยเขาไม่ได้ถามถึงน้ำที่ตักออก เขาถามถึงน้ำที่เหลืออยู่นะครับ ซึ่งน้ำที่เหลืออยู่เนี่ยเราก็จะคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ครับ คิดเป็น 90% นะครับ หรือ 0.9 ของน้ำที่เหลืออยู่ ตัวอย่างเช่น ถ้าเราตักน้ำ1ครั้ง ก็จะต้องคูณ 0.9 เข้าไป 1 ตัว ถ้าตักน้ำ3ครั้ง ก็จะคูณ 0.9 เข้าไป 3 ตัว นี่คือน้ำที่เหลือนะครับ คราวนี้เนี่ยเราก็สามารถเอามาเขียนแบบไล่ดูนะครับ เพื่อเช็คก็ได้นะครับ อย่างเช่น ครั้งแรกนะครับ ก็คือ F1 จะเท่ากับ 100 คูณ 0.9 1 ครั้งนะครับ F2 นะครับ ตักน้ำ2ครั้ง น้ำจะเหลือ 100 คูณ 0.9 2 ครั้งนะครับ ก็คือยกกำลัง2นั่นเอง ต่อมา F3 นะครับ น้ำจะเหลืออยู่ 100 คูณ 0.9 จำนวน 3 ครั้งนะครับ ซึ่งจะสังเกตเห็นว่ามันจะมีความสัมพันธ์ระหว่างจำนวนน้ำที่ตักกับเลขชี้กำลังใช่ไหมครับ มันจะมีค่าเท่ากันเลย เพราะฉะนั้นนะครับเราก็สรุปได้แล้วครับว่าเมื่อเราตักน้ำไปเรื่อยๆนะครับจำนวน t ครั้งก็คือ ft นั่นเอง จะมีน้ำเหลืออยู่ 100 คูณ 0.9 ทั้งหมดยกกำลัง t นะครับ ซึ่งตรงกับข้อที่ 4 นั่นเอง โจทย์ข้อนี้นะครับกำหนดให้ 3a b เป็นลำดับเรขาคณิต โดยที่ค่าของ 3 คูณ a คูณ b เนี่ยมีค่าเท่ากับ 216 ต่อมานะครับ โจทย์ถามว่าแล้วลำดับข้อใดเป็นลำดับเลขคณิต ซึ่งถ้าเกิดเรามาพิจารณาที่ช้อยเนี่ยจะพบว่าการที่จะหาคำตอบได้ เราจะต้องหาค่าของ a และ b ให้ได้ก่อนนะครับ ต่อมานะครับจากไฮไลท์สีเขียวเนี่ยจะพบว่าเมื่อละ 3ab เป็นลำดับเรขาคณิต ก่อนอื่นนะครับ เราก็จะกำหนดให้ 3 มีค่าเท่ากับพจน์ที่ 1 a มีค่าเท่ากับพจน์ที่ 2 และ b มีค่าเท่ากับพจน์ที่ 3 ของลำดับเรขาคณิตนะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะเปลี่ยนพจน์ที่ 2 และพจน์ที่3เนี่ยให้อยู่ในรูปของพจน์ทั่วไป ก็จะได้เป็น a 2เท่ากับ a 1คูณ r a 3เท่ากับ a 1คูณ r ยกกำลัง2จากนั้นนะครับจะเห็นว่าเราทราบค่าของพจน์ที่ 1 ใช่ไหมครับว่ามีค่าเท่ากับ 3 นี่ตรงนี้ เราทำการแทน a 1เป็นเลข3นะครับเข้าไปในพจน์ทั่วไปของพจน์ที่ 2 และพจน์ที่ 3 ก็จะได้เป็น 3r อีกตัวหนึ่งนะครับก็จะได้เป็น 3r ยกกำลัง2แบบนี้ ต่อไปนะครับในส่วนของไฮไลท์สีฟ้า โจทย์บอกว่าค่าของ 3 คูณ a คูณ b มีค่าเท่ากับ 216 เราก็แค่แทนค่า a และ b ลงไปในสมการนะครับ ก็คือให้ a เนี่ยเป็น 3r ให้ b เป็น 3r กำลัง2นะครับ แทนลงไปเลย ก็จะได้เป็น 3 คูณ เปลี่ยน a เป็น 3r นะครับ คูณ เปลี่ยน b เป็น 3r ยกกำลัง2นะครับ เท่ากับ 216 จัดรูปครับ 3 คูณ 3 คูณ 3 ได้ 27 คูณ r ยกกำลัง3เท่ากับ 216 นะครับ ต่อไปเราก็นำ 27 นะครับ ไปหาร 216 นะครับ ซึ่งโจทย์ O-NET เนี่ย โดยปกติแล้วนะครับ เขาก็มักจะให้ตัวเลขที่เป็นเลขลงตัว หรือคำนวณออกมาแล้วลงตัวนะครับ 216 หารด้วย 27 มีค่าเท่ากับ 8 นะครับ จะได้ r กำลัง 3 มีค่าเท่ากับ 8 หรือก็คือ r มีค่าเท่ากับ 2 นั่นเองครับ ต่อมานะครับเราก็จะเอาค่า r ที่หาได้เนี่ยเข้าไปแทนเพื่อหาค่า a และ b ต่อไปนะครับ จาก a เท่ากับ 3r นะครับแทน r ด้วย 2 a จะมีค่าเท่ากับ3คูณ2เท่ากับ 6 จาก b มีค่าเท่ากับ 3r ยกกำลัง2แทนค่าเข้าไปแล้วนะครับ b จะมีค่าเท่ากับ3คูณ2ยกกำลัง2มีค่าเท่ากับ12นะครับ สุดท้ายนะครับเราเอาค่า a และค่า b ที่ได้เนี่ยเข้าไปแทนนะครับในช้อยแต่ละข้อเพื่อดูว่าช้อยข้อไหนเป็นลำดับเลขคณิตนะครับ จะเป็นลำดับเลขคณิตได้เนี่ยก็ต้องมีผลต่างร่วมจำได้ไหมครับอย่างข้อแรก จะได้เป็น3 6 11นะครับพบว่าไม่มีผลต่างร่วมนะครับต่อมาข้อที่2ครับจะได้เป็น3 6 10ก็ไม่มีผลต่างร่วมเช่นเดียวกันนะครับต่อมาข้อ3ครับจะได้เป็น3 6 9พบว่าแต่ละพจน์เนี่ยมีค่าเพิ่มขึ้นครั้งละ3เท่าๆกันแปลว่าข้อที่3เป็นลำดับเลขคณิตครับ
ดูคลิปจบแล้วถ้าชอบอย่าลืมมากดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ